สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้อยู่ทุ่งนาครับมื้อนี้อยู่ทุ่งนาบ้านดอนไม้งามครับคุณผู้ชมมาเบิ่งเพิ่นหาปลาครับพอดีมาพ้อนกกระยางขาวครับผมครับเดี๋ยวผมสิซูมมาให้เบิ่งนะครับคุณผู้ชมครับ ใส่กล้อง ยี่ห้อ อิหยังล่ะครับคุณผู้ชมครับนี่กล้องตัวนี้ กล้องเป็นกล้องวิดีโอนะครับซูมได้ไกลพอสมควรนะครับคุณผู้ชมครับของยี่ห้อพานาโซนิกนะครับคุณผู้ชมครับ กล้องพานาโซนิกมาผมสิซูมมาให้เบิ่งนกครับ นี่ครับซูมมาแล้วครับ โอ้โหซูมได้ไกลพอสมควรนะครับ แล้วก็นกกระยางขาวฝูงใหญ่เลยครับ ครับนกกระยางขาวฝูงใหญ่เลยครับอยู่ตรงหน้า บ้านดอนไม้งามอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับคุณผู้ชมครับ สี่แยกดอนไม้งามโอ้นกกระยางขาวเยอะมากครับ โอ้สุดยอดครับคุณผู้ชม ซูมได้ไกลจริงๆครับดูครับ ดูครับผมซูมมานะครับนี่คุณผู้ชมปึ๊บ นี่ครับ โอ้โห ซูมมาใหม่อีกรอบหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ ปึ๊บมาดูนกกันซูมมาแล้วซูมมาแล้วซูมมาแล้ว ผมซูมให้สุดเลยก็แล้วกันครับ อันนี้คือซูมมาสุดแล้วนะครับ ไม่ได้เอาขาตั้งมาครับใช้มือจับสั้นๆหน่อย นกพวกนี้ก็จะเตรียมกินปลานะครับเมื่อมันรู้ว่าชาวบ้านนะครับกำลังสูบปลาอยู่ใกล้ๆมันก็มารอเหยื่อเลยครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับการรีวิวการพามาดูนกครับจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ